ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ครับผม
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกนะคะที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วง Speed Choice สาวๆ The Choice ของเราทั้ง สี่ คนนะครับ จะต้องเลือกหนึ่งหนุ่มในทีมออกไป
เลือกคัดออก
คัดออก
อ่ะแต่เราไม่ให้คัดออกเลยนะคะ พี่เหมขา
มีอะไรครับ
เราจะให้สาวๆเนี่ยพูดคุยกับหนุ่มๆเขาก่อน พูดคุยกันสัก สิบห้า วินาทีก็พอเนาะ สิบห้า วินาทีนี้ก็สามารถที่จะตัดสินได้นะคะ ว่าใครจะเป็นคู่เดทของเรา บางทีเนี่ยเราคิดว่าเราจะเลือกคนนี้ออกเนี่ยอาจจะพลิกชีวิตเลยก็ได้ อาจจะแบบเลือกเขาว่าเป็นคู่เดทก็ได้อ่ะมาเจอทีมคุณดาวก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
ทีมคุณดาวค่ะ ขอเชิญคุณจรคุณฤทธิ์และคุณทอยค่ะ
ทีมคุณกระต่ายครับ คุณมิก คุณก๊กเลี้ยง คุณไบรท์ครับ
วู้อ่ามาเอ้ยต่อไปนะคะทีมคุณอลิสค่ะ ขอเชิญคุณบูม คุณริชาร์ด และคุณเพียวค่ะ
ทีมคุณเจเน็ตครับ คุณวี คุณพีท คุณโจ้ครับ
เอาล่ะ ตอนนี้หนุ่มๆ พร้อมแล้วนะคะ มายืนอยู่ตรงหน้าสาวๆ แล้ว หนุ่มๆ คะ เรามีเวลาให้ สิบห้า วินาทีนะคะ ในการถามคำถาม คุณสามารถที่จะถามกลับไปได้ และคุณก็สามารถที่จะตอบคำถามได้ด้วย พร้อมนะคะ พร้อมไหมคะสาวๆ
โอ้ยพร้อมตั้งแต่ตีสี่ก่อนพระบิณฑบาตแล้วค่ะ
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
โอเค น้องจอนชอบเพลงอะไรของพี่ดาว
อืม เพลงอะไรของพี่ดาวอะครับ เอ่อมีเมีย
อยากถามว่าวันว่างจะทำอะไรคะ ถ้าเราไปด้วยกัน
ถ้าเราไปด้วยกันใช่ไหมครับเราก็จูงมือพี่ไปกินข้าวครับ
เอ้ยกินข้าวด้วยแล้วกินอะไรอะอาหารประมาณไหน
อาหารประมาณไก่ย่างอะไรเงี้ยแล้วผมจะป้อนพี่กิน
ชอบมากเลยนึกว่า
พี่อลิสนี่เขารู้ใจยังครับ
ถามเราก่อนเหรอ ยังไม่มีค่ะโสดมากเลย
บุมก็โสดเหมือนกันนะครับ
จริงเหรออายุเท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบสี่ครับ
อายุเท่ากันค่ะเอ้ยดี
เหมาะสมกันดีนะครับพี่ลิส
ใช่ปกติชอบทำอะไรคะ
ก็ชอบออกกำลังกายไปเที่ยวพักผ่อนไงครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ไปเรียนหรือทำงานทำอะไรบ้าง
ก็ให้เวลา
ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
เขาผู้ชายแบบเซอร์เซอร์ที่ข้านี้ก็ชอบเลยค่ะ ต้องเลือกกินนะคะ
ไม่เลือกครับผม อะไรที่คุณชอบผมก็ชอบหมดนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณลูกอยากทานอาหารอีสานอยากพาคุณแม่ไปทานที่ไหน
พาไปทานที่โคราชเลยคุณแม่
ไปไกลแท้
ไก่ย่างท่าช้างอร่อยมากจริง
คุณแม่ทานเผ็ดนะ
คุณแม่ต้องเลือกก่อนพาไปออกเดทก่อนนะคุณแม่ เพราะว่าเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ชอบทานอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งครับ
ชอบทานอาหารไทยค่ะ
อาหารไทยผมทำอาหารเป็นนะครับชอบอะไรในอาหารไทยเหรอครับ
ชอบรสชาติค่ะแล้วก็ชอบสมุนไพร
ไว้เราไปด้วยกันผมจะทำอาหารไทยให้ทานนะครับ
ขอบคุณค่ะทานคนทำด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ชอบไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ก็อยู่ที่ว่าใครจะพาไปค่ะ
ถ้าสมมติไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยขาดช่างภาพไหมครับ
ขาดค่ะ
ถ้าสมมติรูปไม่สวยนะผมจะจะขาดใจมากเลยถ้าผมไม่ได้ไปนะ
ไม่เป็นไรถ่ายให้ผอมก็พอใจแล้วค่ะ
พี่เจเน็ต เขียวชอบเพลงอะไรครับ
อ๋อชอบเพลงลูกทุ่งนี่แหละค่ะ
ผมชอบเพลงแอะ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 แต่แต่แต่จริงจริงบอกคุณน่าจะทิ้งทิ้งอะไรนั่นแหละ
กินข้าวที่เอามือตักแล้วเอาช้อนตักลูก
ใช้มือก็ได้ครับ
ใช้มือก็ได้
ส้มตำปูปลาร้าครับ
เออส้มตำปูปลาร้าดีมากเลยค่ะชอบกินชอบกินอาหารแนวอีสานใช่ไหม
ถ้าเราไปเที่ยวกันอยากพาพี่ดาวไปเที่ยวที่ไหนคะ
อยากพาไปทะเลครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปทะเลเนี่ยผมจะพาพี่ดาวไปออกกำลังกายครับไปต่อยมวยก่อนเวลาเราหุ่นดีเราได้ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมด้วยกันนะครับ
โอเคน่ารักมาก
คุณกระต่ายครับชอบเที่ยวจังหวัดไหนครับผม
จริงๆชอบเที่ยวทุกที่ในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยสวยค่ะ
ไปกับผมไหมครับผมอยู่จังหวัดจันทบุรี
ไปสิคะ
มีผลไม้มากมายเลยนะครับสนใจไหมชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบที่จันทร์เหรอคะ
ครับผม
ชอบไปเขาคิชกูฏใช่ไหมคะ
เขาคิชกูฏใช่ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดเลือกผมไปเดทนะเดี๋ยวผมจะพา
สวัสดีค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบผู้ชายแบบเพียวอะไรค่ะ
ขอบคุณครับผมก็ชอบแบบพี่อลิสเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะเขินแล้วปกติชอบทำอะไรคะวันว่างๆอ่ะ
ก็ทำอาหารเล่นดนตรีแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เที่ยวแนวไหน
เที่ยวทุกที่เลย สวัสดีครับพี่ครับ
ชอบอาหารแนวไหนคะ
ในอีสานเหมือนกันครับพี่
อีสานเหมือนกันเหรอคะ
อร่อยครับผมแล้วพี่ชอบอาหารแนวไหนครับ
อ๋อได้ทุกทุกภาคเลยค่ะ
ชอบทานของหวานและของคาวก่อนครับ
ของคาวก่อนแล้วของหวานค่ะ
จริงเหรอฮะแล้วทาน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 อะไรเป็นพิเศษไหมครับของ
พิเศษได้ทุกอย่างนี่ออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่าคะ
เอาล่ะ
ผ่านไปแล้วครับกับช่วง Speed Choice
ก็พูดคุยกันไปพอหอมปากหอมคอ
ถูกต้องคิดว่าแต่ละคนจะต้องมีในใจอยู่แล้วแหละ
อ่ะหลังจากนี้มาเลือกกันเลยดีกว่าว่าหนึ่งในสามเขาจะคัดใครออกจากทีมขอเชิญทีมคุณดาวค่ะคุณจอนคุณฤทธิ์และคุณทอยค่ะ เชิญค่ะ เอาล่ะคุณดาวหลังจากที่พูดคุยกันไปแล้วสิบห้าวินาทีน่าจะตัดสินใจอะไรได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะหนึ่งในสามคนนี้ค่ะคุณดาวจะหยุดความสัมพันธ์กับใครคะ
อืม
น้องฤทธิ์น้องฤทธิ์เหรอหยุดความสัมพันธ์กับคุณฤทธิ์ขอเชิญคุณจรและคุณทอยไปก่อนเลยค่ะเจอกันรอบหน้าค่ะ
ฤทธิ์ก่อน
ทำไมอ่ะ
คุณฤทธิ์
มีอะไรจะบอกกับคุณแม่ไหม
บอกว่า ก็เอาผมไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยนะอะไร
ได้เลย
อ๋ออันนี้ได้ไม่ได้ไม่ได้คู่เดทได้งานก็ยังดี
ได้งานได้งาน
ปรบมือให้คุณฤทธิ์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเอาไว้หนูถวายอะไรดีคะจะเป็นน้ำแดงม้าลายหรือช้างดีคะ
โอ้ยถวายอะไรก็ถวายมาเถอะพี่
โอ้ยตายแล้วเอาฝากอะไรถึงพี่ดาวที่ไม่ชอบของแปลกหน่อยค่ะ
ฝากถึงพี่ดาวนะสองคนนั้นมันล่ำๆอ่ะเหลือคนนึงอ่ะ ผมขอ
ต่อไปทีมคุณกระต่ายนะครับคุณมิกคุณก๊กเลี้ยงคุณไบรท์ครับ
เชิญค่ะ ทีมนี้ก็ดี กระต่ายคะพูดคุยกันไปพอหอมปากหอมคอนะสิบห้าวินาทีบอกอะไรได้ไหม
บอกได้แต่เลือกยากมากเลยที่
แต่ก็ต้องเลือกแล้วล่ะกระต่ายหนึ่งในสามคนนี้หยุดความสัมพันธ์กับใครดีคะ
น้องไบร์ทค่ะ
คุณไบรท์ค่ะงั้นคุณมิกคุณก๊กเลี้ยงเชิญก่อนค่ะคุณไบรท์อยู่ก่อน อ่ะมีอะไรจะบอกคุณกระต่ายไหมเขามาเลือกเราออกแบบนี้
ถ้าเกิดอยากเที่ยวเขาคิชกูฏเดี๋ยวหลังไมค์ คุยกันได้ครับ
แน่นอนเลยค่ะ
เขาคิชกูฏนะ
ด้วยนะ
ขอบคุณคุณไบรท์ค่ะ
ขอบคุณคุณไบรท์ครับ
หนุ่มจันทร์ของเรา
คุณไบรท์หนุ่มกระบองจีนนะคะเมื่อกี้แอบดูอยู่กระบองเขายาวมากเลยนะคะสาวๆจะรู้สึกฮือฮาหันมากี่คนคะเนี่ย
หันมาสองคนครับ
สองคนเลยเหรอแล้วเราเลือกใคร
เลือกคุณกระต่ายครับ
อ่ะฝากอะไรถึงคุณกระต่ายหน่อยค่ะ
คุณกระต่ายครับ ถ้าผมรู้ว่าผมจะมาอยู่ตรงเนี้ย ผมเอากระบองฟาดหน้าสองหนุ่มหล่อคนนั้นไปแล้ว
ต่อไปทีมอลิสค่ะขอเชิญคุณบูมคุณริชาร์ดและคุณเพียวค่ะ
ทีมนี้เรียกว่าหล่อนายแบบมาเลย
คือแบบ
อ่ะ
มันเลือกไม่ถูก
มันเลือกไม่ถูกจริง
จริงๆอ่ะ
หนึ่งในสามคนนี้คุณต้องเลือกแล้วค่ะคุณอลิสหยุดความสัมพันธ์ที่ใครดีคะ
ชาละกันค่ะ
ริชาร์ดเชิญคุณบูมคุณเพียวก่อนเลยค่ะคุณริชาร์ดอยู่ก่อนเนาะ
ทำไมหล่อขนาดนี้ถึงตัดเขาออกไป
ถ่ายรูปด้วยนะ
อาจจะเป็นเพราะได้คุยได้รู้จักกันน้อยเกินไปนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะแบบคุยกันพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
แล้วไม่อยากได้นายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตากล้องไปถ่าย
คิดว่าหนูไม่อยากได้เหรอพี่
ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ผมรักหมดใจนะ
เออขอบคุณคุณริชาร์ด
ขอบคุณครับ
หนุ่มหล่อลูกครึ่งนะคะมีอาชีพทั้งเป็นนายแบบแล้วก็เป็นตากล้องด้วยโปรไฟล์ perfect มากๆเลยแล้วคนไหนได้ใจเราไป
พี่อลิสครับ
ถ้างั้นฝากอะไรถึงพี่อลิสหน่อยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกเราค่ะ
พี่อลิสครับชัตเตอร์ก็เหมือนความรัก ถ้ามันไม่ชัด มันก็ไม่ตรงกัน
มาถึงทีมของคุณเจเน็ตครับขอเชิญคุณบีคุณพีทคุณโจ้ครับ
เชิญเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยทำไมทีมพี่มันหลอมแหลมหลอมแหลม เฮ้ยความหล่อไม่เหมือนใครแต่กล้ามใหญ่เป็นมัดมัดเลย ไอตัวกลางนี่ยังไงเนี่ย
ต้องเลือกแล้วพี่กล้ามใหญ่สองกับกล้ามใหญ่อีกหนึ่งยังไงดี
ได้เวลาเลือกครับ
อย่าว่ากันนะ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 เดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์
เออใกล้
พี่อะไร
โจ้เหรอ
โจ้
คุณโจ้ค่ะคุณโจ้อยู่ก่อนเดี๋ยวคุณพีทกับคุณวีเชิญรอบหน้าค่ะ คุณโจ้อย่าไปนิดนึง
ครับผมครับ
รู้สึกยังไงบ้างมีอะไรจะบอกคุณเจเน็ต เขียวไหมคะ
อ่าไม่มีครับผมพูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว
พูดไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะคุณโจ้ค่ะ
เทรนเนอร์หนุ่มคนนี้นะคะเขามาจากภาคใต้เลยมา import มาไกลมากๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่โจนะคะอยู่ทีมใครคะ
อยู่ทีมพี่เจเน็ตครับ
ฝากอะไรถึงพี่เจเน็ต เขียวหน่อยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกคุณพี่ค่ะ
ครับผมอุตส่าห์นะครับเตรียมตัวสร้างกล้ามเนื้อมาเพื่อจะจับปกป้องคนที่ผมรักแต่พี่ดันไปชอบสายเซิร์งสายแดนก็เชิญไปอยู่กับเขาเลยครับทั้งสองคนนั่นแหละครับผม
เอาละครับผ่านพ้นผ่านพ้นช่วงเวลาที่ลำบากใจไปแต่ละคนเลือกออกหนึ่งคน
ช่วงหน้าก็ลำบากใจเหมือนกันค่ะเพราะช่วงหน้าจะเป็นช่วง The Choice เป็นช่วงเดทในฝันแล้วช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้เขาฝากคำถามมากับเราสองคนเนาะ
ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับกับช่วงหน้ากับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ